เหรียญจาก FC ที่ชื่อคุณปั้นนะคะ ก็จะมีรายการอย่างนี้ค่ะ เขาทำรายการมาให้เรียบร้อย น่ารักมาก รายการที่ 1 100 เหรียญ เหรียญสตางค์รู ที่สอง ที่หนึ่ง ไม่ใช่ 1 สตางค์ เอ๊ะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ละ 5 สตางค์ 10 สตางค์ 1 สตางค์ไม่น่ามี 10 สตางค์ อ๋อ 1 สตางค์อยู่นี่ 5 สตางค์ 93 อ่ะ เรามาดูของจริงกันดีกว่าเนาะ รายการที่เขียนมายังไงก็ขอบคุณมากนะคะ ที่ทำมาให้แบบนี้น่ารักที่สุดเลยค่ะ โอ้โห นี่ไงนะคะ เห็นของจริงแล้วเนาะ เก็บกับผ้าห่อไว้ก่อน อู้ นี่เห็นไหมคะ เหรียญรูล้วนๆ เลยค่ะ สตางค์รูนะคะ เรามาเริ่มรายการที่ 1 100 เหรียญสตางค์รูนะคะ เขาเขียนว่า 1 สตางค์ อ๋อ 1 สตางค์จริงๆ นี่ 1 สตางค์ แบบนี้ค่ะ 1 สตางค์นะคะ 1 สตางค์จริงๆ อันนั้นอะ ลืมว่ามี 1 สตางค์ นี่ค่ะ สตางค์รู 1 สตางค์ เขาเป็นเนื้อทองแดงนะคะ 100 เหรียญ 100 เหรียญก็เนี่ยค่ะ แค่นี้นะคะ 700 บาท 100 เหรียญสตางค์รู เหรียญละ 1 สตางค์ รวมทั้งสิ้นเนี่ย ทั้งหมดเนี่ยคือ 1 บาทนะคะ เนี่ยค่ะ สมัยก่อนนะคะ สมัยโน้นเนี่ยเงิน 1 บาทค่ะ เนี่ยทั้งหมดเนี่ยค่ะ มูลค่าเงินเนี่ยที่กองที่เห็นเนี่ยนะคะ 1 บาทนะคะ คิดดูแล้วถ้าเอาเงิน 10 บาทไปซื้อของอ่ะ จะต้องขนไปขนาดไหน หิ้วไหวไหม 10 บาทนะ เนี่ย 1 บาท นึกภาพตามที่ป้านาถพูดนะคะทุกคน 1 บาทสมัยโน้น เนี่ย 1 บาทเงินนะ ไม่ใช่ 1 บาททอง เนี่ย 1 บาทสมัยโน้น โอ้โห ก็เอาหนังยางเลย น่ารักเชียว <laughs> เออ นะคะ 1 บาทเงินสมัยโน้น อึ๊บ ดี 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 <laughs> 100 เหรียญ เพราะเหรียญละ 1 สตางค์ใช่ไหมคะ 100 สตางค์คือ 1 บาท เนี่ย 100 เหรียญเนี่ยคือ 1 บาท อ่ะ ให้นึกตาม ให้นึกตาม มูลค่าทั้งหมดนี่คือ 1 บาท 1 บาท เดี๋ยวไปหาเหรียญ 1 บาทปัจจุบันมาเทียบให้นะคะ นี่ค่ะ อันนี้ 1 บาทกาญจนาก็เอามาเทียบได้อยู่ เนี่ยค่ะ เหรียญ 1 บาท ทั้งหมดกองนี้มูลค่าปัจจุบันคืออันนี้ เห็นค่าสมัยโน้นกับสมัยนี้ไหมคะ เปรียบเทียบให้เห็นชัดเจน อันนี้คือมูลค่าคือ 1 บาท ณ ปัจจุบันนี้ อันนี้เมื่อปี 2539 นะคะ 2539 นี่คือ 1 บาท และนี่คือทั้งหมดกองนี่คือมูลค่าหน้าเหรียญคือ 1 บาท สมัย พ.ศ. 2461 2461 2480 2472 อันนี้เลขสามตัว 1130 น่าจะเป็น ร.ศ. เนาะ รัตนโกสินทร์ศก อันนี้ 2461 2461 ก็มีตัวเขียนกับตัวพิมพ์ 2470 2461 อันนี้บูบี้ 130 80 อันนี้จะเป็น ร.ศ. ค่ะ ร.ศ. อ่านไม่เห็นละ หนึ่งอะไรสักอย่าง หนึ่ง น่าจะ 127 137 อะไรประมาณเนี้ย เนี่ยค่ะ โอ้ 2463 ร.ศ. อันนี้ ร.ศ. 129 โอ้โห น่าจะเกิน 100 ปีเนาะ ถึงปัจจุบัน อันนี้สมัยปี 2539 มูลค่า 1 บาท อันนี้มูลค่า 1 บาทเหมือนกัน หน้าเหรียญ ดูความแตกต่าง ดูการเปลี่ยนแปลงนะคะ ป้านามาเปรียบเทียบให้ดูถึงการเปลี่ยนแปลงนะคะ เนี่ยคือ เนาะ ไม่อยากจะพูดเลย เนี่ยทั้งหมดคือ 1 บาท 1 บาท แล้วถ้าใครมีเงิน 100 บาท ถ้าคนที่มีเงิน 100 บาทสมัยนั้น ก็จะต้องเอา 100 เท่าของกองนี้ ต้องใช้รถเข็นแหละ ต้องใช้รถเข็น ต้องใช้หีบใหญ่ๆ ลังใหญ่ๆ ใส่ โดยประมาณตามความเข้าใจเนาะ เพราะ 1 บาทเท่านี้ ถ้า 100 บาท โอ้โห นะคะ มูลค่าของทรัพย์สินโน่นนี่นั่นก็เปลี่ยนแปลงไปทุกสิ่งอย่าง ป้านารับซื้อนะคะ เป็นปัจจุบันนี้นะคะ รับซื้อเหรียญละ 15 บาทค่ะ ขออภัยค่ะ เหรียญทอง ไอเหรียญนิกเกิลนะคะ ไม่ใช่ค่ะ เหรียญทองแดงนะคะ เหรียญทองแดงแบบนี้รับซื้อเหรียญละ 7 บาท เหรียญละ 7 บาท 7 บาทก็ โอ้โห หลายร้อยเท่าอยู่นะ หลายร้อยเท่าอยู่นะ เพราะว่า 7 บาท 7 บาท 7 บาทเท่ากับ 1 บาทขายได้ 700 ถูกต้องละ เท่ากับ 1 บาท ทั้งหมดเนี่ย 1 บาทขายได้ 700 บาท ใช่แล้วเนี่ย 1 สตางค์ 1 สตางค์ 100 สตางค์ 100 สตางค์คูณ 7 ก็เท่ากับ 700 เท่ากับ 1 บาทขายได้ 700 บาท ชัดเจนนะคะ ถ้าเปรียบเทียบแบบนี้ 1 บาทขายได้ 700 บาทนะคะ